หน้าของเราเลยนะคะไม่ได้เนาะ นะคะสวัสดีทักทายน้องกมลมาศด้วยค่ะ ค่ะนะคะพี่ขอโทษนะคะ รู้สึกว่าเน็ตมันจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ค่ะ พี่เราจะเป็นหวัดกันง่ายนะคะคนเป็นหวัดกันง่ายเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน อากาศมันเปลี่ยนนะคะทำให้ไม่สบายกัน ก็เลยไลฟ์สดได้ปกติถ้าฝนตกแรงๆนะเล็กก็จะไม่ได้ยินเสียง มันจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดเลยได้ยินแต่เสียงฝนเนาะ ก็เป็นหวัดเนี่ย อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนค่ะ ค่ะคุณพี่เล็กมัชชิมานะคะ เป็นไงบ้างคะที่บ้านตกไหมคะฝน อ๋อค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีจ้าน้องกมลมาศ พี่เล็กอยู่ในสภาพที่ค่ะแรกๆนะคะของเล็กเองเป็นคนไม่มีคิ้ว คิ้วแบบว่าหางคิ้วไม่มีนะคะคิ้วกุดมาก ก็ยังโอเคเนาะถ้าคนมีไข้มีอะไร ตอนนี้ อ่าก็จะรู้สึกว่าฝนเช้ามาแล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าฝนมาดีตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้เราจะจะสบายหน่อยก็คือไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ <laughs> เลยนะคะพี่สีนวลยังไม่ได้คอมเมนต์มาพี่หนูจีสวัสดีล่วงหน้าเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจสู้ๆกันต่อไปนะ มีแปลกๆอยู่ พี่เล็กที่เนี่ยดีเช่นกันค่ะ คุณหนูจีบอกสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะคุณหนูจีจำเล็กได้ยังให้ดูก็ได้นะคะว่ามีฝนจริงไม่จริงนะคะกลับกล้องให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็ก พี่ประคองเข้ามารับชมแต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์เนาะ สวัสดีค่ะพี่ประคองมากก็จะไม่ไหวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ อากาศแบบนี้นะคะ ทำให้เราอยากจะนอนด้วยใช่ไหม <laughs> คุณ รู้สึกว่าจะผ่านกันง่ายผ่านกันง่ายไม่เหมือนช่วงหลังๆนะคะ คุณหนูจีบอกมาขอบคุณอ่าต้องที่มา อ๋อมีสองดวงตาแล้วนะคะขึ้นสองดวงตาขอบคุณเองเลยค่ะ หางคิ้วไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าเขียนเอง อ่าก็จะเขียนเองนะคะถ้าเกิด เป็น เป็นชาวครีเอเตอร์นี่ก็ลำบากเนาะ <laughs> มันก็มันมีกะเพราเยอะแล้วนะแล้วส่วนที่ เราจะต้องวางก็เป็นกำลังใจให้คุณพี่ศรีนวลพุ่มคำด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะอ่าพี่ลำยองก็สวัสดีทักทายคุณพี่ศรีนวลอยู่กันหลายๆเดือนอยู่กันหลายๆปีเนาะ <laughs> ต้องเห็นกันอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะนะคะน้องกมลมาศก็สวัสดีทักทาย หายไปอีกแล้วโปรไฟล์หายไปอีกแล้วค่ะ เอฟเฟกต์นะคะคิ้วเคิร์ลก็ไม่ได้เขียนนะคะพี่เล็ก อันนี้ทำคิ้วถาวรไว้นานแล้วนะคะมันรู้สึกว่ามันจะ ไม่ได้ไปเติมอย่างมาออกมายืนยันตัวตนบางทีเราก็ ถ้าเราไม่ออกมาไลฟ์สดเลยมันก็ไม่ได้นะพี่เล็กเนาะ นะคะรู้สึกว่าร่างกายเราปรับอุณหภูมิไม่ทันเนาะ คุณนงยาวมีหนองใหญ่บอกขอบคุณนะคะค่ะเราก็โทรหาเอาไว้คุยกันค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ถ้าคนเป็นหวัดอยู่แล้วเนาะ อยากจะเข้าไป ก็ค่ะ คุณหนูจีก็สวัสดีคุณพี่ศรีนวลนะคะ <laughs> ไวมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ไม่ได้ไม่มีคนเลยไม่มีลูกค้ามาเลยนะคะ ก็เวลานี้เนาะเขาก็คงจะออกจากบ้านไม่ใช่ไหม วันพุธ จันทร์พุธศุกร์สามวันเนาะนะคะไลฟ์ พรุ่งนี้พี่เล็กก็คงจะต้องไลฟ์นะคะเป็นบางปะปลายคือส่วนมากจะตก ตกตกหยุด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 ตกตกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อากาศก็ ครึ้มๆนะคะฝนตกปรอยๆนะคะเพื่อนๆมากก็จะไม่ไหวเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ อากาศแบบนี้นะคะ ทำให้เราอยากจะนอนด้วยใช่ไหม <laughs> คุณพี่เล็กทำไรอยู่นะคะวันนี้ อ๋อที่เชียงใหม่ไม่ตกเลย เอาฝนที่นี่ไปบ้างพี่เล็ก เลยเป็นหวัดนะคะเพราะว่าเป็นหวัดอยู่แล้วนะคะ อากาศหนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆเย็น เย็นมาก นอนทุกวันนอนทั้งวันแต่ถ้าไม่มีอะไรทำก็น่านอนเนาะ น่านอนค่ะน่านอนเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านนะคะเดี๋ยวว่าจะโทรหาพี่เล็กหน่อย สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคน ก็ยังไม่ได้สนใจว่าจะไปทำอยู่นะคะ มันเราไม่มีเราไม่มีขนนะ <laughs> เราไม่มีคิ้วมีพี่โฮมมาปลุกนะคะโทรโทรศัพท์มาหาเล็กกำลังนอนเลยนะคะนี่อันนี้ตาก็จะบวมหน่อยนะ ของพี่เติมเป็นสีฝุ่น ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เขานิยมเติมเป็นสี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มีกำลังใจมีพลังใจ เป็น เป็นชาวครีเอเตอร์นี่ก็ลำบากเนาะ <laughs> เนาะ นะคะสวัสดีทักทายน้องกมลมาศด้วยค่ะ ค่ะนะคะพี่อ่าแล้วปลด ก็ยังก็ยังไม่มีข่าวข่าวอะไรนะคะยังเงียบอยู่ รอบสอง ของค่ะ ได้ยินเสียงรถวิ่งนี่ก็คือน้ำกระน้ำกระฉูดเหมือนกันนะ <laughs> ถนนเปียกค่ะถนนว่ารู้สึกว่าตอนช่วงหลังๆเนี่ย เราก็จะห่างๆกันเนาะค่ะน้องมาลีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ <laughs> น้องมาลีก็บอกเป็นกำลังใจให้ทุกก็ทักทายสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ แม่หงวนบอกมาส่งกำลังใจให้จ้า ของพี่เติมเป็นสีฝุ่น ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เขานิยมเติมเป็นสี สวัสดีทักทายกันได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะ ไปเนาะ สู้ๆกันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้กัน พี่เลี้ยงก็สวัสดีทักทายกันนะคะรักๆกอดๆกันเราก็รู้จักกันฐานะ เพื่อนๆชาวเคียนะ ก็ยังไม่ได้สนใจว่าจะไปทำอยู่นะคะ มันเราไม่มีเราไม่มีขนนะ <laughs> เราไม่มีคิ้ว <laughs> อันนี้ก็ มันก็ก็ดีไปอย่างนะคะก็ได้มีเพื่อนคุยนะคะก็จะได้ไม่เหงา นะคะ นะ สองวันก็ครบสองเดือนแล้วค่ะ น้องนงยาวบอกว่า สวัสดีจ้าแปลกมีแปลกอะไรอ่ะ แจ้งข่าวมามั่งแปลกๆคืออะไร ของเล็กยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรคืบหน้าเนาะ <laughs> ค่ะไม่ไม่ไม่เป็นไร สวัสดีจ้าพี่ประคองไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ คุณนุจีบอกขอบคุณค่ะค่ะนะคะ น้องนงถามว่าอัปเดตที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างฝนตกดีไหม เวลานี้ นะคะสวัสดีใครสวัสดีพี่เล็กมัชชิมาเนาะ นะคะคุณพี่สีนวลคุณพี่สีนวล พุ่มคำกำลังรับชมนะคะ ยังไงกันบ้างค่ะน้องนงเยาสวัสดีน้องเก๋สุภาพรจ้า นะคะคุณหนูจีก็สวัสดีทักทายน้องเก๋ด้วยค่ะ พี่ลำยอง หายไปอีกแล้วโปรไฟล์หายไปอีกแล้วค่ะ นะคะที่ผ่านเข้าไปแล้วนะคะยินดีมากๆเลยเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก่อนช่วงเดือนเมษายนนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ แต่ว่า ระหว่างรดน้ำกับให้ฝนตกหนูว่าขอ